ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้อาหารเป็นอาหารที่เราซื้อมาเนาะ เราจะมาดูว่าวันนี้เรากินอะไร แต่ก็เป็นประเภทข้าวหมกอีกแล้วล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดู ดูช้อนเขาให้มาเพียบเลย โอเค เราก็จะเปิดถาด เขาเรียกถาดไหม ถาดแรกเลย ถาดแรกเลย <laughs> หิวเปล่าเนี่ย พูดผิดพูดถูกหิวปะเนี่ย อันนี้ก็เป็นบิสมิลลาห์อ๋ออันนี้เป็น chicken matbi เป็นไก่ย่างค่ะ เนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนโรยพวกถ้าบ้านเราเรียกอะไรแบบเนี้ย ลูกเกดอ่ะเขาจะโรยแบบลูกเกดลูกอะไรมา โอเค เดี๋ยวจะให้ดูอีกจานหนึ่งเนาะค่ะจานนี้ปิดไว้ก่อนยังไม่กิน จานต่อมาบิสมิลลาห์ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไก่เหมือนกันหรืออะไรเอ่ย บิสมิลลาห์อ๋อ อันนี้เป็น mutton ค่ะ เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อ เขาจะมาเป็นขาเป็นขา แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะโรยเนี้ย โรยหอม หอมเจียว หอมอะไรนี่เนาะ โอเค บิสมิลลาห์ค่ะ ก็มาอีกถาดหนึ่ง ถาดนี้ก็เป็นไก่เหมือนกันค่ะ เราสั่งไก่สองอัน อันนี้เป็นไก่ต้ม ที่นี่เขาจะเรียกมันดี มันดี เป็นไก่ต้มค่ะ เนี่ยลักษณะเหมือนกัน เขาจะมีหอมเจียวหอมอะไรโรยมาค่ะ อันนี้เป็นข้าวของเราสำหรับวันนี้เนาะ ข้าวไก่ย่าง ข้าวไก่ต้ม แล้วก็ข้าวเนื้อค่ะ ถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งบิสมิลลาห์โอเค ค่ะ พอลงจากนี้ <laughs> ลงจากถ่ายรูปปุ๊บ อันนี้เขาเรียกเป็นซาลซ่า ซาลซ่าคือเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศหอมพริกอะไรแบบเนี้ย เขาจะปรุงรสมาในนี้เนาะ ก็ราดไปในข้าวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโชรบะ โชรบะคือแปลว่าซุป เป็นซุปที่เขาทานกับข้าวหมกตัวเนื้อเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ซุปถั่ว ซุปอะไรแบบนี้เนาะ นี่หอมดีนะเนี่ย ค่ะ เขาก็จะมาเป็นเซตแบบนี้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเนาะ อันนี้ก็เป็นซุป ถ้ากล่องใหญ่ก็เป็นซุปค่ะ แล้วเขาก็จะมีอันนี้มาให้เนี่ย สั่งข้าว3ห่อก็มีสลัดสามถาด อันนี้ก็ฟรี โอเค and อันนี้เราขอเขาเพิ่มคือหอมทอดค่ะ หอมทอดบอกเขาเอา extra onion นะอะไรเงี้ย หอมทอดเนี่ยเขาก็จะมีถั่ว มีถั่ว มีลูกเกด มีอะไรข้างในนะเอามาโรยข้าวอร่อยมากค่ะ ไปกินข้าวกัน ค่ะ จานโปรดเราคืออันนี้ ตอนเด็กๆกินไข่ต้ม เอ้ย ไก่ต้มเยอะแล้ว โตมาก็กินไก่ทอดบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเค บิสมิลลาห์ พอแล้วค่ะ เอาข้าวน้อยๆ ตักเองพูดเองคนเดียวนะเนี่ย <laughs> โอเค ไปขโมยบอสซอนหอมค่ะ หอมเจียว เราชอบหอมเจียวเนาะ ก็จะโรยหอมเจียวแบบนี้เลยค่ะ นี่ ค่ะ กินข้าวกันเนาะ ค่ะ กินข้าวแบบชาวอาหรับเนาะ นี่ ถ้าคนที่นี่นะ เขาก็จะกินใส่ไปเลยค่ะ กินเหมือนกันแหละทุกประเทศ <laughs> พูดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเค แล้วอันนี้ก็เป็นซอสนะ เราก็โรยไปเลยค่ะ ราดลงไปเลย กินค่ะ บิสมิลลาห์ ค่ะ บิสมิลลาห์รอห์มานรอฮิม คำโตๆ บิสมิลลาห์ ค่ะนี้อีกจานหนึ่งอันนี้ค่ะเป็นข้าวหมกเนื้อเนาะนี่เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ